สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่อง Long Spoil จะมาสปอยหนังสเปนเรื่อง The Invisible Guest แขกไม่ได้รับเชิญเขาถูกกล่าวหาว่าฆ่าชู้รักทั้งๆที่โดนตีหัวจนสลบเขาจึงจ้างทีมทนายฝีมือดีมาสู้สมมติว่าเพื่อนๆเป็นทนายลองมาสืบดูว่าใครคือฆาตกรตัวจริงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราลองมาสืบหาฆาตกรตัวจริงกันได้เลยนะครับ
Laura, oyes. Laura. Laura. ¡Ayuda, por favor! ¡Policía! ¡Ayuda!
เปิดเรื่องมาที่เวอร์จิเนียกูดแมนเธอเป็นทนายที่เก่งมากด้วยความสามารถเดินมาหาดอเรียลูกความของเธอเนื่องจากทนายส่วนตัวไม่ว่างก็เลยจ้างมาช่วยคดีที่ตกเป็นจำเลยฆ่าชู้รักของตัวเองหน้าที่ของเธอจะต้องช่วยดอเรียพลิกแพลงคดีและปิดช่องโหว่ให้พ้นจากข้อกล่าวหาให้ได้พอมาถึงเธอก็ได้ดูข่าวจากทีวีเป็นงานศพของดอร่าชู้รักของเขาเธอเป็นช่างภาพและนักธนศิลป์ชื่อดังถูกฆาตกรรมโดยคนรักของเธอชื่อดอเรียเขาเป็นนักธุรกิจเพิ่งได้รับรางวัลนักธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปีเป็นผู้บุกเบิกธุรกิจในตลาดเอเชียเขาให้การว่าตัวเองบริสุทธิ์และตกเป็นเหยื่อของแผนการจากใครบางคนแล้วทนายก็บอกกับดอเรียว่าได้ข่าวจากสายสารมาว่าอัยการได้พยานคนใหม่แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครกำลังถูกนำตัวไปที่ศาลเพื่อให้การอีกสามชั่วโมงซึ่งอาจทำให้คดีพลิกคำให้การของคุณมันมีช่องโหว่เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นฉันต้องการฟังรายละเอียดอีกครั้งเพื่อความน่าเชื่อถือฉันจะได้ใช้ความจริงเพื่อโน้มน้าวให้คนทั่วโลกเชื่อว่าคุณบริสุทธิ์เพราะฉันเคยทำคดีใหญ่ๆมาแล้วก็ไม่เคยแพ้ฉันต้องการแต่เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโกหกแต่ผมบอกตำรวจไปหมดแล้วนะแต่ฉันอยากได้ยินจากปากของคุณไม่ใช่เอกสารหรือข่าวที่ออกมากันพลาดแล้วดอเรียก็ได้เล่าตั้งแต่เริ่มเลยนะเขากับดอร่าได้คบกันมา สองสาม เดือนแบบลับๆมีคนรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเธอจึงพยายามจะแบล็กเมล์พวกเราจึงบอกให้พวกเราไปโรงแรมแห่งนั้นพวกเขาเรียกเงินหนึ่งแสนยูโรเพื่อปิดปากซึ่งหนังจะตัดมาระหว่างอดีตกับปัจจุบันนะครับทนายเสริมว่าเสียเงินหนึ่งแสนยูโรก็ดีกว่าเสียเงินค่าหย่าเป็นล้านแต่ผมไม่ต้องการหย่ากับโซเนียเพราะผมรักเธอแล้วทำไมต้องไปโรงแรมที่ไกลจากบ้านของคุณล่ะผมไม่รู้คุณไม่แปลกใจเลยหรือว่าทำไมถึงเลือกที่ไกลๆไม่เห็นต้องสนใจเลยว่าจะเป็นโรงแรมที่ไหนปัญหาก็คือมีคนใส่ความผมคำพูดที่คุณบอกมามันสำคัญหมดค่ะคุณดอเรียไม่เป็นไรเรามาพูดถึงข้อความในโทรศัพท์คุณดีกว่าตอนนั้นเรารออยู่นานกันสองชั่วโมงมีอะไรหรือคะอ๋อ มีข้อความมาหาคุณนะเขาบอกว่าเขารู้ชื่อห้องและโรงแรมที่พวกเราอยู่ นี่มันคือกับดักนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราหนีจากที่นี่กันเถอะ หลังจากนั้นพวกผมก็เก็บข้าวของ แล้วผมก็หมดสติไปสองสามนาที พอตื่นขึ้นมาก็มีตำรวจมาเคาะประตู มีตำรวจกับคนห้องข้างๆมามุงดูกันเต็มไปหมด ผมเดินไปหาลอล่า ลอล่าก็เสียชีวิตแล้ว แล้วตำรวจก็มาจับผม <laughs> แต่พยานบอกว่าไม่เห็นใครออกไปจากข้างนอกห้องเลยนะ แถมโซ่ก็ยังคล้องล็อกอยู่ข้างใน รายงานมาว่าหน้าต่างก็ไม่ได้เปิด เพราะในฤดูหนาวทางโรงแรมจะถอดมือจับออก ไม่มีรอยถูกงัดแงะ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะหนีโดยไม่มีร่องรอย ที่คุณเล่ามาหมายความว่าฆาตกรหายไปในธาตุอากาศอย่างนั้นหรือ พนักงานโรงแรมบอกว่ามีคุณคนเดียวเท่านั้นที่มีกุญแจ ก็เขาจัดฉากใส่ร้ายผมทำให้ตำรวจเข้าใจผิดลอล่าหลงรักผม แต่ผมก็ไม่อยากให้ครอบครัวของผมแตกแยกกับภรรยาที่จดทะเบียนกับผม ผมซื้อเธอมาก็จริง แต่ผมไม่มีเหตุผลที่จะฆ่าเธอเลย มันไร้สาระมาก มันเป็นกับดักของใครบางคน แล้วใครล่ะคะ ผมไม่รู้ รู้แต่ว่าลูกและเมียทิ้งผมไปแล้ว เอ๊ะ ทำไมเรื่องที่คุณเล่ามันเหมือนเรื่องที่กุขึ้นมา เรื่องค้นหาคนร้ายมันไม่ใช่หน้าที่ของผม มันเป็นหน้าที่ของคุณทนายกับตำรวจ พวกคุณจะต้องจับคนร้ายให้ได้ ไม่ใช่มาจ้องจับผิดผม คุณรู้ไหมว่าตำรวจคิดว่าคุณเป็นคนร้ายไง ถ้าฉันเป็นคุณ ฉันจะเล่าแต่ความจริง แต่ผมเล่าความจริงไปหมดแล้วเนาะ ผมไม่รู้ว่าคุณหวังอะไร ในชีวิตทำงาน สามสิบ ปีของฉัน ฉันเคยเจอลูกความอยู่สองแบบ หนึ่ง คนที่พูดความจริงทั้งๆที่เขาไม่อยากพูด สอง คนที่คิดว่าตัวเองฉลาดกว่าฉัน คุณอยู่ในข่ายประเภทที่สอง และคุณก็ไม่ได้ฉลาดกว่าฉัน ถ้าอยากให้ฉันช่วยหลุดคดี คุณต้องพูดแต่ความจริง ว่าแล้วทนายก็ยื่นหนังสือพิมพ์ให้ดอเรียดู ซึ่งมันก็เป็นข่าวที่ชายหนุ่มได้หายตัวไป เราเสียเวลามาสิบนาที แต่ฉันอยากถามคุณแค่ครั้งเดียว คุณรู้ไหมชายที่ตีหัวคุณคืนนั้นคือใคร ถ้าคุณไม่อยากติดคุกก็อย่าโกหกฉันอีก เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นที่สามเดือนก่อน ผมโกหกภรรยาว่าผมไปปารีส แต่จริงๆแล้วผมไปเที่ยวกับลอล่า ซึ่งตอนนั้นเรากำลังจะเดินทางกลับ ผมสายแล้วก็เลยเลือกเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย เลี้ยวไปเส้นทางที่เขาบอกว่าให้ระวังกวาง ระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกัน จึงทำให้เรารู้ว่าดอเรียมีเมียและลูก ส่วนลอร่าที่เป็นชู้ก็มีสามีเหมือนกัน จะให้ฉันช่วยขับรถไหมคะ ผมโกหกคุณมาโดยตลอด ฉันรู้แต่คุณมีความสุขเมื่ออยู่กับฉัน และฉันก็มีความสุขเมื่อได้อยู่กับคุณ คุณจำคำพูดตอนที่เราคบกันใหม่ๆได้ไหม เมื่อถึงเวลาก็ต้องจากกันไป คุณก็เลิกกับโซเนียเมียของคุณมาอยู่กับฉันสิคะ ฉันก็จะเลิกกับสามีมาอยู่กับคุณ แต่ผมทำอย่างนั้นไม่ได้ เราอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ ไม่ แต่สิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็ได้ ผมขอโทษ ระหว่างคุยกันอยู่นั้นก็มีกวางวิ่งตัดหน้า เขาหักหลบกวางทำให้รถเสียหลักเลยไปชนกับรถที่วิ่งสวนมาทั้งสองเปิดประตูลงจากรถลอล่าจับชีพจรเด็กหนุ่มก็คิดว่าเขาตายลอเลียกำลังจะโทรหาตำรวจลอล่าก็มาห้ามเอาไว้อย่าโทรนะคะมันไม่ใช่ความผิดของเราแต่มันเป็นความผิดของกวางแต่ผมเบียดไปทางเขาก็เขาไม่คาดเข็มขัดและโทรศัพท์ขณะที่ขับรถอีกต่างหากถ้าคุณโทรศัพท์หาตำรวจเราก็จบตอนนี้ไม่มีใครเห็นและใครรู้แล้วทั้งสองจึงคิดจะขับรถหนีแต่รถสตาร์ทไม่ติดแล้วก็มองเห็นรถคันหนึ่งกำลังจะขับผ่านมาทางนี้ลอล่าจึงดึงศพให้เด็กหนุ่มคนนั้นนอนลงหลังจากนั้นเธอก็บอกให้ลอเลียเล่นตามบทโดยทำท่าทีว่ารถเพิ่งเกิดอุบัติเหตุซึ่งทั้งสองก็เป็นคู่กรณีกันพอรถคันนั้นมาถึงก็เปิดกระจกลงแล้วก็ถามว่าให้ผมช่วยไหมมันเกิดอะไรขึ้นรถฉันลื่นแล้วก็ไปชนรถเขาค่ะจะให้ผมเรียกรถพยาบาลไหมไม่ไม่ไม่เราไม่เป็นอะไรจริงๆคุยกันสักพักก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากรถเด็กสงสัยประกันโทรมาเดี๋ยวฉันมานะคะเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็กดปิดแล้วก็แกล้งว่ามีประกันโทรมาแล้วเลือดของเด็กหนุ่มก็ไหลลงมาจากรถชายคนนั้นขับรถไปจอดแล้วก็ถามเธออีกทีดีใจด้วยที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไว้เจอกันแล้วเขาก็ขับรถออกไปเมื่อมีคนเห็นอุบัติเหตุบริเวณนี้พวกเขาจะอยู่เฉยๆไม่ได้อีกแล้วลอล่าเธอต้องการกำจัดศพของเด็กหนุ่มคนนี้ด้วยการทำลายหลักฐานลอเลียก็เลยแบกศพขึ้นมาบนท้ายรถฉันจะรออยู่บริเวณนี้เพื่อขอความช่วยเหลือคุณไปจัดการศพนะคุณจะให้ผมทำอะไรกับศพล่ะฉันไม่รู้แต่พวกเราต้องจัดการให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราไม่ต้องการเจอกันอีกก็ได้ แล้วดอเลียก็ขับรถเด็กออกไปเพื่อทำลายหลักฐานพอถึงแม่น้ำเขาก็จอดรถแล้วก็เข็นรถลงไปในแม่น้ำแล้วรถก็ค่อยๆจมแล้วก็หายไปหลังจากนั้นก็เรียกโทรศัพท์ให้ลอร่าขับรถมารับพอขึ้นรถลอร่าก็พูดด้วยน้ำตาว่าเกิดเรื่องใหม่ขึ้นมาอีกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกล่ะขณะที่ฉันกำลังรอรถลากอยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งขับรถผ่านมาเขาบอกว่าเขาชื่อโทมัสรถคุณเป็นอะไรอ่ะรถสตาร์ทไม่ติดค่ะฉันโทรแจ้งศูนย์แล้วแต่เขาก็ไม่ว่างกันเลยคงอีกนานกว่าเขาจะมาผมเคยเป็นวิศวกรที่โรงงานสเปนมาก่อนตอนนี้ผมเปิดอู่อยู่ที่บ้านแล้วผมจะลากไปที่บ้านเพื่อซ่อมให้ได้นะถ้าคุณต้องการใช้เวลานานไหมคะแค่เซ็นเซอร์ของเครื่องยนต์เสียคงใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงตกลงค่ะแล้วเขาก็ลากรถของเธอไปที่บ้านคุณอยู่บาร์เซโลนาเหรอ แล้วทำไมมาแถวนี้ล่ะก็พี่สาวฉันอยู่บาบาสโตภรรยาผมก็เคยทำงานอยู่ที่นั่นเธอสอนวรรณคดีแต่เธอก็ต้องเลิกไปแล้วคุณทำงานอะไรล่ะฉันมีร้านขายหนังสืออ๋อ ผมชอบอ่านหนังสือโดยเฉพาะละคร ภรรยาผมแนะนำให้อ่าน คุณยังไม่ได้บอกชื่อให้ผมรู้เลย คุยกันไม่นานลอร่าก็โกหกว่าเธอชื่อราเคล ราเคลโทรศัพท์คุณดังเนาะแล้วเธอก็คุยโทรศัพท์กับสามีของเธอ ระหว่างคุยโทมัสก็สังเกตดูอาการของเธอแปลกๆ พอมาถึงบ้านนี่เอลวิล่าภรรยาของผมครับ รถของเธอชนกวางเลยสตาร์ทไม่ติด ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ เข้ามาข้างในสิ พอโทมัสเข้าไปซ่อมรถ เขาก็เห็นไฟแช็กสีทองอยู่บนข้างประตูรถ ส่วนลอร่าเธอก็คุยกับภรรยาของโทมัส คุณลอร่าคุณมีลูกไหม พอฉันเห็นแหวนแต่งงานของคุณนะ ไม่ค่ะ ฉันไม่มี ฉันมีลูกชายหนึ่งคนชื่อแดเนียล นี่ไงรูปของเขาหล่อไหม เขาออกไปข้างนอก เดี๋ยวเขาก็กลับมาแล้ว พอลอร่าได้เห็นรูปเธอก็ต้องตกใจ เพราะเด็กในรูปก็เป็นคนเดียวกับที่รถของพวกเธอชนเขาตายนั่นเอง ขณะเดียวกันเพื่อนของลูกของภรรยาของโทมัสก็โทรมาจับใจความได้ว่าติดต่อลูกชายของเธอไม่ได้ ลอร่าได้ยินอย่างนั้นก็เลยขอตัวจะกลับเข้าไปหยิบเสื้อคลุม ขณะเดียวกันภรรยาของโทมัสก็โทรหาลูกชาย แต่โทรศัพท์ของลูกชายก็อยู่ในเสื้อคลุมของลอร่า ลอร่าจึงรีบเอาโทรศัพท์วางไว้ที่โซฟา โทมัสกับภรรยาก็เดินตามเสียงโทรศัพท์จนเจอ โทรศัพท์อยู่ที่นี่ได้ไงลูกเราออกจากบ้านไม่เคยลืมโทรศัพท์แม้แต่ครั้งเดียว มันก็คงตกหล่นบนโซฟาละมั้ง แล้วลอร่าก็พูดสวนมาว่าฉันต้องไปแล้วค่ะ ฉันมานานแล้ว เชิญครับรถซ่อมเสร็จพอดี ดูเธอท่าทางลุกลี้ลุกลนโทมัสก็เลยแปลกใจ ตัดภาพมาที่ลอร่าได้เล่าให้ดอเรียฟัง คุณคิดสิคะว่าเราจะทำยังไงกันต่อ แล้วลอเรียก็เลยไปที่โรงงานทำลายรถ เพื่อให้ทำลายรถหรูของเขาทิ้งซะ แล้วก็แยกกับเธอไปตัวใครตัวมัน แล้วดอเรียก็ไปแจ้งความกับตำรวจว่ารถของตัวเองถูกขโมย พอรุ่งเช้าเขาก็ไปทำงานตามปกติ แต่เขาก็รู้สึกผิดนะ แต่จะมาพังเพราะเรื่องนี้ไม่ได้ เขาตั้งใจมาสิบปีเพื่อสร้างตัวตนจนมาถึงจุดนี้การกลับไปอยู่ที่บ้านก็เหมือนกัน ต้องใส่หน้ากากเพื่อปิดบังลูกกับเมียกับเรื่องที่เกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นสื่อทีวีก็ได้รายงานการหายตัวไปของแดเนียล เจ้าหน้าที่ระดมค้นหาเพราะเชื่อว่าเกิดอุบัติเหตุตกเขา แต่จะหายังไงก็หาไม่เจอ พอเล่ามาถึงตอนนี้ก็มีคนโทรมาหาทนายหญิง แล้วทนายหญิงก็บอกดอเรียว่าตอนนี้พยานคนสำคัญถึงศาลแล้วก็เหลือแต่ผู้พิพากษากำลังเดินทางมา ดอเรียจึงขอคุยกับฟริกทนายส่วนตัว ฟริกบอกว่าเขาจะรีบกลับมาหาคืนนี้ หลังจากนั้นก็ขอคุยกับเวอร์จิเนียทนายหญิง มันเกิดอะไรขึ้น มีพยานใหม่เพิ่งมาถึงศาลคุณดอเรียอาจให้การคืนนี้ถ้างั้นส่งรายละเอียดเป็นหนังสือมาให้ผม ผมมีเรื่องสำคัญที่จะต้องตามทางนี้ ให้คุณทำต่อไปนะเหลืออีกสองชั่วโมงเดี๋ยวผมจะโทรหาใหม่ แล้วอัยการหญิงก็ขอให้ดอเรียเล่าต่อ หลังจากเกิดเหตุฆาตกรรมเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เรียกไปสืบสวน เจ้าหน้าที่บอกว่าพบชิ้นส่วนรถชนกันห่างจากบ้านเด็กหนุ่มที่หายไปไม่ไกลนักแต่ไม่มีการบันทึกของอุบัติเหตุในครั้งนั้น แต่ที่แปลกก็คือพ่อของเด็กหนุ่มได้รับหญิงสาวคนหนึ่งที่อ้างว่ารถเสียวันเดียวกันกับที่ลูกชายของเขาหายไป แล้วตำรวจก็เอาภาพสเก็ตหญิงสาวคนนั้นให้ดอเรียดู ดอเรียบอกว่าผมไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ เรื่องมันเกิดขึ้นที่สเปน ตอนนั้นผมอยู่ฝรั่งเศส รถผมก็หายด้วย แล้วผมจะรู้เขาได้ยังไงตำรวจบอกว่าก็คุณไม่มีใบเสร็จที่จอดรถเพื่อยืนยันว่าอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยก็ผมทำหายปกติมันอยู่ในกระเป๋าตังค์สืบสวนกันไปตั้งนานแต่สุดท้ายก็ไม่มีหลักฐานเพียงพอตำรวจจึงปล่อยเขาออกมาซึ่งตอนนั้นทนายฟลิกทนายส่วนตัวของเขาก็ช่วยแก้ต่างให้พอออกมาจากสน.ทนายก็เลยลองถามเขาว่าคุณเกี่ยวข้องกับการหายไปของเด็กหรือเปล่าจริงๆแล้วผมอยู่สเปนกับผู้หญิงคนนั้นนายส่วนตัวได้ยินถึงกับส่ายหน้าแต่คุณต้องทำให้ตำรวจเชื่อว่าผมไม่ได้ผิดคุณช่วยสร้างหลักฐานปลอมพร้อมกับประวัติเชื่อมโยงคดีให้ผมด้วยได้เดี๋ยวฉันจัดการให้ตัดภาพมาที่ปัจจุบันทนายหญิงบอกว่าตอนนี้ชื่อคุณอยู่ในแฟ้มประวัติของตำรวจแล้วและอัยการก็มีเหมือนกันฉันยังรู้อีกว่าคุณยังติดต่อกับเธอเพราะตรงที่คุณโทรหาเธอมันมีกล้องวงจรปิดผมโทรหาเธอก็จริงอันนั้นมันเป็นเรื่องผิดพลาดของผมคุณไม่รู้จักลอร่าดีถ้าหากเธอต้องการอะไรเธอจะต้องได้อันนั้นวันนั้นผมดูข่าวเขารายงานว่าเด็กที่ตายจากอุบัติเหตุนั้นอาจจะไม่ได้ตายจริงเขาแกล้งตายเพื่อหลบหนีไปขโมยเงิน ห้าหมื่น ยูโรจากธนาคารโดยยักยอกเงินบัญชีของลูกค้าซึ่งจริงๆแล้วเด็กหนุ่มคนนั้นเขาตายแล้วตอนเขาตายลอร่าก็หยิบกระเป๋าตังค์ของเขามาด้วยแล้วใช้เลขบัตรประชาชนของเขายักยอกเงินฉันหยิบมันมาเพราะคิดว่ามันคงมีประโยชน์มันก็มีประโยชน์จริงๆสามีของฉันทำงานธนาคารฉันก็เลยแอบเอาคอมของสามีเพื่อป้ายความผิดให้กับแดเนียลเด็กหนุ่มพอเขาเล่ามาถึงตอนนี้ทนายหญิงก็แซวว่านอกจากเธอเป็นช่างภาพเธอยังเก่งเรื่องธนาคารด้วยเหรออ๋อก่อนที่ลอร่าจะรู้จักสามีของเธอเธอเคยทำงานธนาคารมาก่อนแต่ว่าเทคโนโลยีวันนี้มันก้าวกระโดดเธอเรียนต่อด้านนี้ด้วยหรือสามีเธออาจจะสอนก็เป็นได้คนไม่รู้จักลอร่าดีพอตอนนั้นผมถามเธอว่ารู้ตัวบ้างไหมว่าทำอะไรลงไปไม่ต้องห่วงฉันหรอกถ้าฉันทิ้งร่องรอยเอาไว้ก็คงไม่ได้มานั่งที่นี่หรอกนี่คุณอย่ามองฉันแบบนี้นะถ้าฉันเดือดร้อนคุณก็ต้องเดือดร้อนเหมือนกันผมไปสอนอมาแล้วไม่ต้องมาโค ฉันไม่ได้ขู่ฉันมีรูปยืนยันว่าคุณไม่ได้ไปฝรั่งเศสพอเธอพูดเสร็จเธอก็เดินขึ้นรถไปแล้วต่อมาดอเรียก็ได้รับรางวัลนักธุรกิจแห่งปีโทมัสสงสัยว่าเขาต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายไปของลูกเขาแน่ๆเขาจึงปลอมตัวเป็นนักข่าวเพื่อมาหาดอเรียนี่คือรูปลูกชายของผมลูกชายของผมไม่ใช่โจรแล้วเขาก็ไม่ได้หนีดังที่ข่าวเขาลงลูกผมตายแล้วตอนที่ตำรวจเรียกคุณไปที่สน.เพื่อสอบปากคำผมกับภรรยาก็ไปดูเหตุการณ์ที่นั่นภรรยาผมบอกว่าคงเป็นไม่ได้ที่ลูกชายของผมจะลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านนอกจากว่าจะมีคนนำมาวางซึ่งคนที่มาบ้านผมวันนั้นมีอยู่คนเดียวก็คือลอล่าเธอน่าจะเจอลูกชายของผมที่ใดที่หนึ่งแล้วผมก็บอกตำรวจไปว่าลอล่าเธอไม่ได้ขับรถมาคนเดียวเธอปรับเลื่อนที่นั่งทางคนขับเธอโกหกผมไม่มีใครโกหกโดยไม่มีเหตุผลเธอโกหกเพื่อปกป้องตัวเองหรือปกป้องคุณแล้วโทมัสก็ถามดอเรียว่าคุณมีไฟแช็กไหมผมอยากสูบบุหรี่มีครับนี่ไงทำไมไฟแช็กของคุณมันเหมือนกับไฟแช็กที่อยู่บนรถของเธอคุณนี่มันก็โกหกเหมือนกันลูกผมอยู่ไหนคุณเข้าใจผมผิดแล้วผมไม่รู้เรื่องก็คุณอยู่ในรถกับผู้หญิงคนนั้นคุณประสบอุบัติเหตุในที่ที่ผมเคยเจอเธอลูกผมอยู่ไหนคุณเอาลูกผมไปทิ้งในแม่น้ำใช่ไหมแล้วดอเรียก็เรียกรปภมาจับโทมัสออกไปจากงานแล้วเขาก็เงียบไปหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ข่าวเขาอีกเลยดีการตายของคนรักของคุณดูเหมือนจะเชื่อมโยงมาจากการตายของแดเนียลแต่ตำรวจมองว่ามีแค่เป็นคดีเดียวเพราะเขาเห็นแค่ศพดอร่าคนรักของคุณส่วนด้านพ่อกับแม่ของเด็กคิดว่าคดีนี้มีการตายทั้งสองศพพ่อของเด็กคิดว่าคุณกับคนรักคือคนร้ายแต่ดอเรียตายแล้วก็เหลือแต่คุณเขาจึงตามคุณไปทุกๆที่แล้วทีนี้คุณคิดว่าใครฆ่าลอล่าผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายที่เจอเขาครั้งแรกเนื่องจากผมได้รับเอกสารที่เป็นรูปถ่ายและเทปพอเปิดเทปฟังเขาก็พูดว่าผมรู้นะว่าคุณกับเพื่อนทำอะไรผมขอค่าปิดปากหนึ่งแสนยูโรถ้าผมไม่ได้เงินวันนี้ผมจะส่งรูปไปให้ตำรวจแล้วเขาก็นัดพวกผมไปที่สถานีรถไฟเบียร์แต่เมื่อทนายได้ฟังก็บอกว่ามันมีช่องโหว่คนรู้ได้ไงว่ามีช่องโหว่ผมยังเล่าไม่จบก็คนขับรถจะรู้เรื่องบึงได้ยังไงเพราะว่าตอนผมจะเข็นรถลงไปในแม่น้ำผมได้ยินเสียงของกิ่งไม้หักถ้าไม่ใช่กวางอาจเป็นเขาก็ได้ถ้าวันนั้นเขาไม่เชื่อว่ารถของผมกับลอล่าชนกันและเห็นท่าทีของพวกเรามีพิรุธเขาแกล้งขับรถไปและก็ย้อนกลับมาล่ะแต่ฉันคิดว่าที่คุณเล่ามานะคุณพยายามดึงเรื่องให้ห่างจากการตายของเด็กหนุ่มถ้าคุณไปโฟกัสกับคนขับรถคนนั้นความผิดของคุณก็จะน้อยลงใช่ไหมแล้วมีความคิดที่ดีกว่านี้ไหมล่ะฉันขอถามคุณแค่สามข้อ หนึ่ง ทำไมมีข้อความแปลกๆก่อนที่คนร้ายจะลงมือ สอง ทำไมคนร้ายไม่เอาเงินไปทั้งๆที่เป็นความต้องการของคนร้าย สาม คนร้ายเข้ามาในห้องได้ยังไงทั้งๆที่ไม่มีร่องรอยงัดแงะเห็นไหมล่ะถ้าคุณตอบคำถามของศาลไม่ได้คุณก็ไม่รอดเพราะคำตอบของคุณมันมีช่องโหว่เยอะแยะไปหมดถ้าอย่างนั้นคุณช่วยปิดช่องโหว่ทั้งสามได้ไหมตกลงเรื่องที่คุณเล่ามาคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือโทมัสมีแรงจูงใจอยากจะแก้แค้นเพราะเขาคิดว่าคุณเป็นคนฆ่าลูกชายของเขาเขาจึงป้ายความผิดที่คุณทำให้ชีวิตของคุณพังเดี๋ยวก่อนแต่ว่าจะอธิบายยังไงว่าเขาเข้าออกห้องนั้นได้อย่างไรโดยไม่มีร่องรอยตอนที่ผมฟื้นขึ้นมาก็ไม่มีใครอยู่ในห้องแล้วนอกจากผมเอาอย่างนี้ไหมถ้าภรรยาของโทมัสทำงานอยู่ที่โรงแรมนั่นล่ะเพราะเธอรู้จักทางหนีทีไล่เอากระดาษไปสอดกั้นประตูห้องเป้าหมายเอาไว้เอามือจับไปไขหน้าต่างไว้รอส่วนโทมัสก็แอบไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าพอคุณเข้าไปเขาก็เข้าไปทำร้ายคุณแล้วก็ฆ่าลอล่าหลังจากนั้นเขาก็เอามือจับที่ภรรยาให้ไว้ไขออกทางหน้าต่างแล้วก็ปีนหนีอย่างลอยนวลตำรวจพังประตูเข้ามาคุณจึงเป็นผู้ที่น่าสงสัยภรรยาของโทมัสอาศัยจังหวะชุลมุนจึงใช้มือจับไปล็อกหน้าต่างพอพูดจบทนายก็มีสายเข้ามาแล้วบอกว่าอัยการได้ตัวพยานแล้วพยานไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือคนขับรถนั่นเองรอเรียรู้อย่างนั้นถึงกับหน้าซีดเลยนะดังนั้นเราต้องโยนความผิดไปให้ลอร่าสมมุติว่าลอร่าวางแผนทุกอย่างแล้วเธอเป็นคนชนเด็กแล้วก็เอาศพเด็กไปทิ้งในแม่น้ำแล้วก็ใส่ร้ายเด็กว่าเด็กยักยอกเงินส่วนคุณแค่เป็นเหยื่อเพราะดันไปอยู่โรงแรมกับเธอพ่อของเด็กจึงเข้าใจผิดคิดว่าคุณทำแต่ถ้าจะให้เรื่องเป็นไปในแนวทางนี้เราจึงจำเป็นจะต้องเพิ่มหลักฐานอีกว่าตอนที่เธอผลักรถลงไปในบึงมีกำไลข้อมือหล่นลงไปในนั้นซึ่งเราต้องรู้ก่อนว่ารถอยู่ไหนเราจะได้เอากำไลมือของเธอไปซ่อนไว้ในรถเรื่องก็จบแล้วทนายก็ถามดอเรียว่าคุณทิ้งรถไว้ที่ไหนพอรู้แล้วเราสามารถโทรไปแจ้งตำรวจโดยไม่ต้องแจ้งชื่อจริงก็ได้แค่นี้คุณก็ไม่เดือดร้อนแล้วไม่เดือดร้อนได้ไงก็เมื่อพยานไปถึงศาลแล้วแล้วทนายก็บอกความจริงว่าไม่มีฉันโกหกเพราะถ้าไม่โกหกคุณก็ไม่ยอมพูดความจริงตั้งแต่แรกที่ผมไม่ยอมบอกตั้งแต่แรกเพื่อจะดูว่าคุณจะอธิบายได้ไหมว่าโทมัสคนที่อยู่ในห้องในโรงแรมวันนั้นเขาออกมาได้ยังไงเมื่อดอเรียพิสูจน์ได้แล้วว่าเธอคือของจริงคงฝากผีฝากไข้กับเธอได้แน่เขาจึงยอมบอกจุดที่เข็นรถลงไปในแม่น้ำลงในแผนที่พร้อมกับสารภาพว่าเด็กนั้นยังไม่ตายผมจำเป็นต้องทำเพราะถ้าไม่ทำผมก็จะติดคุกผมก็เลยปล่อยเลยตามเลยพอทนายรู้อย่างนั้นเธอก็โกรธมากหน้าที่ของฉันก็คือทำให้คุณรอดคุกแต่แกเป็นคนฆ่าเขาทั้งๆที่เขายังมีชีวิตอยู่มันเป็นการฆ่าโดยเจตนาก็เด็กคนนั้นกำลังจะตายผมจึงตัดสินใจในเสี้ยววินาทีสุดท้ายถ้าอย่างนั้นคุณก็คือฆาตกร นี่คุณทดสอบผมใช่ไหมเนี่ยคุณมาช่วยทำให้ผมหลุดคดีไม่ใช่หรือดังนั้นทนายความจึงสงบสติอารมณ์แล้วเธอก็บอกว่าฉันจะไม่ยอมเสียประวัติในคดีสุดท้ายของการทำงานเธอจึงคิดว่าเรื่องที่เล่ามาตั้งแต่ต้นนั้นอาจเกิดขึ้นจริงแต่ถ้ากลับกันล่ะถ้าทั้งหมดเป็นแผนการของคุณลอร่าพยายามจะแจ้งตำรวจแต่คุณมาห้ามไว้แผนการทั้งหมดคุณคิดขึ้นมาล่ะคุณใช้เส้นสายใส่ความเด็กจนลอร่ารู้สึกผิดคิดจะแก้ไขโดยโทรไปสารภาพกับพ่อแม่ของเด็กแล้วก็นัดพ่อแม่ของเด็กไปที่โรงแรมเพื่อจะชดใช้ด้วยเงินแล้วลอร่าก็โทรไปหลอกคุณว่ามีคนรู้เรื่องนี้แล้วพยายามจะแบล็กเมล์คุณแล้วคุณก็มาตามนัดหมายเธอส่งข้อความเตรียมพร้อมเพื่อมีอะไรผิดพลาดเพราะเธอรู้ว่าคุณเป็นคนยังไงคุณคงไม่ยอมสารภาพผิดแน่นอนเมื่อมาพบเธอคุณจึงรู้ว่าเธอจะให้มอบตัวพร้อมกันคุณจึงโมโหเพราะคิดว่าคุณมาติดกับลอร่าเข้าแล้วคุณจึงบันดาลโทสะลงมือฆ่าเธอด้วยมือคุณเองแล้วโปรยเงินของตัวเองไปทั่วห้องเพื่อเป็นการตัดฉากแล้วก็มาโกรเรื่องขึ้นมาอีกมากมายเพื่อจะทำให้ตัวเองหลุดคดีในภายหลังแต่ดอเรียยังเสียงแข็งปฏิเสธไปว่าเขาไม่ได้ฆ่าลอล่าคุณมาดูที่หน้าต่างสิโทมัสยืนอยู่ที่นั่นเขาเฝ้าดูการกระทำของคุณมาโดยตลอดดอเรียจึงตกใจและสงสัยมากว่าทนายเธอรู้เรื่องทั้งหมดได้อย่างไรแล้วเธอจึงบอกว่าฉันรู้มากกว่าที่คุณคิดก็แล้วกันแล้วดอเรียก็เดินไปหยิบรูปในหนังสือพิมพ์ขึ้นมาแล้วบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่าลอล่าแต่เป็นโทมัสที่ทำและมีภรรยาของเขาเป็นผู้ช่วยแต่ทนายแย้งว่านั้นมันเป็นรูปปลอมเป็นการจัดฉากขึ้นมาภรรยาโทมัสไม่ได้อยู่ที่นั่นเพราะว่าวันนั้นเป็นวันหยุดของเขาจึงทำให้ดอเรียอึ้งมากและก็เห็นว่าเขาพลาดไปเพราะในรูปนั้นไม่มีเงาสะท้อนของแม่เด็กอยู่ในกระจกและแล้วสุดท้ายดอเรียก็เผยความจริงออกมาเขานั่นแหละเป็นคนที่ฆ่าดอเรียชู้รักของเขาแล้วฟริกทนายส่วนตัวก็โทรศัพท์มาหาเขาทนายหญิงจึงบอกว่าขอพักอีกสิบนาทีแล้วเธอก็รีบเดินออกจากห้องไปพอเขาคุยโทรศัพท์กับทนายส่วนตัวทนายก็บอกว่าตามหาคนขับรถที่เจอเขาครั้งแรกได้แล้วและยัดเงินค่าปิดปากไปแล้วด้วยจึงทำให้ดอเรียสบายใจขึ้นแล้วก็พูดต่อไปว่าทนายหญิงคนนี้เขาเก่งจริงๆคุยไปสักพักสัญญาณมือถือก็มีคลื่นรบกวนจึงทำให้ดอเรียวางสายแล้วปากกาทนายหญิงก็ได้แตกออกมาและเสื้อของเขาเต็มไปหมดดอเรียจึงเอะใจและไปเปิดข้อมูลต่างๆพอเปิดออกมาข้อมูลกลับว่างเปล่าและคิดว่าตัวเองโดนล้วงความลับเข้าแล้วจากนั้นก็หยิบปากกาขึ้นมาปรากฏว่าปากกามีเครื่องดักฟังอยู่ข้างในหลังจากนั้นทนายก็เดินออกจากห้องไป เธอเดินไปยังตึกตรงข้ามแล้วยืนมองดอเรียจากห้องของโทมัสนั่นเองในห้องนั้นมีเครื่องดักฟังขนาดใหญ่แล้วได้บันทึกการสนทนาไว้ทั้งหมดแล้วทนายหญิงก็ได้ลอกใบหน้าของเธอออกถอดวิกผมและคอนแทคเลนส์ใบหน้าของทนายกลับกลายเป็นใบหน้าของภรรยาของโทมัสพวกเขาทั้งสองเผยตัวตนให้เขาเห็นแล้วก็ยกโทรศัพท์เพื่อจะแจ้งความจึงทำให้ดอเรียอึ้งมากแล้วก็มีคนมาเคาะประตูห้องเขาพอดีเขาจึงไปเปิดประตูให้และก็พบว่าทนายตัวจริงเพิ่งจะมาเขาจึงเสียท่าโทมัสและภรรยาแล้วหนังก็จบแต่เพียงเท่านี้ซึ่งผมก็เล่าไปสับสนวกวนกลับไปกลับมาผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าไม่ชอบก็กด unlike เพื่อจะได้ปรับปรุงแก้ไขต่อไป ขอบคุณที่รับชม